ก็สวัสดีครับคลิปนี้อยู่กับผมต้นสะบ้าย้อยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า อ่า Altis ซันสีเทาที่ผมบอกนะแต่ตอนนี้ผมอยู่ในรถซึ่งข้างนอกแม่งร้อนมากเลยนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาดูภายในรถกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างนอกครับเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่มันจะติดเนี่ยโอ้ยมันเล่นผมเหนื่อยเลยครับผมต้องวิ่งกลับไปเอาแบตมาจัมรถนะฮะมาสตาร์ทรถนะเพราะรถมันไม่ได้สตาร์ทและอีกอย่างหนึ่งผมจะเจ้าคันส้มผมเนี่ย มาสตาร์ทก็ไม่ได้ครับสายไม่ถึงฮะชิบหายเหนื่อยเหี้ยเลยครับเมื่อกี้ โอ้ยแอร์รถพ่อผมเย็นนะ นะเพราะเขาทำไว้กว่ามันจะติดเมื่อกี้นะเอาผมเหนื่อยเลยนะไอ้คันนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ภายในก่อนเอาดูภายในก่อนแล้วค่อยออกไปตัวรถครับอ่ะไปไปดูกันเอาครับผมอาจจะมีเสียงแอร์แทรกหน่อยนะเพราะผมเปิดแอร์แรงเออคือยังเป็นเดิมๆอยู่นะพวงมาลัยยังเดิมอยู่เลยทุกอย่างยังเดิมนะครับถือว่าสภาพโอเคทุกอย่างนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะแต่ตัวนี้ยังเป็นไอ้นี่หมุนอยู่พ่อผมเขาอาจจะปรับแต่งมานิดหน่อยนะฮะก็มีวัดรอบแต่วัดรอบจะใช้ไม่ได้แล้วมันขึ้นอยู่นะแต่ไฟมันขาดเนี่ยดู มันขึ้นอยู่ มันขึ้นอยู่แต่ไฟมันขาดครับแล้วก็ตัวพวกคอนโซล อะไรเนี่ยยังดีหมดทุกอย่างเลยนะฮะ ยังดีหมดคือตอนแรกอะที่มันเป็นแท็กซี่อะคันนี้มันเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนพ่อผมเขาจะหุ้มเบาะไว้ด้วยหนังเนี่ยเนี่ยเขาจะหุ้มไว้อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมนั่งเขาจะหุ้มไว้อย่างนี้นะฮะ ซึ่งไม่ให้มันเปื้อนพอลอกมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นี่แต่ฝุ่นเยอะหน่อยดู อู้อู้เนี่ยฮะ แล้วก็เราไปดู ข้างนอกตัวรถก่อนเลย ต่อเลยเพราะว่ามันดับไม่ได้นะมันดับไม่ได้ดับปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ มันสตาร์ทไม่ติด และนี่ก็จะเป็นรอบๆตัวรถนะฮะ อันแน่ถ่ายคันส้ม ไม่รู้จะได้ยินไหมนะเพราะเสียงเครื่องมันอาจจะดังหน่อยนี่เมื่อกี้ที่มันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ แบตเตอรี่มันขาว แล้วเดี๋ยวผมเอาเมื่อกี้เอาแบตเตอรี่ลูกนั้นมาพ่วงแล้ว นี่นะครับจะเก่าหน่อยเราเรียกว่า Toyota Altis หน้าหมูนะฮะ นะฮะเป็นเครื่องวางมาใหม่นะครับ ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ จะโล่งหน่อยมีกองตัวหนึ่งเหมือนคันส้มเลย นะฮะ นี่ก็ดูรอบคันไป ก็ใช้ได้อยู่ครับ นี่มีหางหลัง หางหลังพ่อผมทำมาแล้วก็ช่วงท้ายก็มีเครื่องเสียงนิดหน่อยครับ มีเป็นมีเป็นชุดเครื่องเสียงนะฮะตีตู้มาสองอันนะครับตีตู้มาสองอันแล้วก็ท่อใบหนึ่งครับท่อใบหนึ่ง นี่ อดีตเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนครับ เออปิดเลย อืมโอเค นี่ครับโดยรวมก็สวยนะก็เดี๋ยวเหลือ modify อะไรอีกนิดหน่อยนะครับก็เหลือ modify อะไรอีกนิดหน่อยให้มันเข้าที่เข้าทาง มันจะได้เหมือนในคันนี้ครับ modify แล้วก็เอามาจอดไว้ครับเน่าครับ เอาเป็นว่าคนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยครับ โอ้เดี๋ยวผมจะต้องถอดเอาแบตลูกเนี้ย ไปชาร์จแล้วเอาลูกเล็กใส่ไว้ก่อนนะครับเพื่อให้มันเลี้ยงระบบไฟในรถไว้ โอ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ คลิปนี้ผมขอจบไปก่อนนะครับ อุ๊บขอปิด ให้มันเห็นหน้าสวยๆกัน นั่นแน่ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาอะไรมาให้ท่านผู้ชมดูอีกก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับคลิปนี้ผมไปก่อนครับร้อนครับเยี่ยครับ บ๊ายบาย